สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบพ้อกับบ่าวโทนคือเก่าครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ นี่พี่น้อง ได้มาเคิ่งทางนะครับ กับทีมงานคุณภาพนะครับ กะหลังจากที่ได้อัพคลิปลงไปนะครับ แล้วมีคอมเมนต์เข้ามา ก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์นะพี่น้อง ก็หลายๆ คอมเมนต์เพิ่นก็ยังบ่ทันเข้าใจเนื้องานนะครับ ว่าเป็นจั่งใด เฮ็ดจั่งใด แบบใด ลักษณะใดนะครับ เพิ่นก็มีคำแนะนำมา เฮาก็สิมาชี้แจงหรือว่ามาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าการทำงานของทีมงานเพิ่นเป็นแบบใด ก็คือเพิ่นเป็นทีมงานในรับเหมารับขนของเพิ่นอยู่แล้วนะครับ และเพิ่นก็รับงานของศรีสะเกษสร้างบ้านนำนะครับ FC บางท่านเห็นเพิ่นเข้ามาแล้วก็สิว่าเพิ่นมาขนออกเพื่อที่สิขนไปถิ่มประมาณนั้นนะครับ เพิ่นเคยมาขนอิฐขนปูนไปถิ่มนะครับ เห็นเพิ่นมาขนฝุ่นขนไอ้ปุ๋ยคอกนี่สิเอาไปถิ่มบ่ เพิ่นว่าเป็นหยังคือบ่เก็บไว้ เพิ่นว่านะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็คือว่าตัวนี้นี่เฮาบ่ได้ขนไปถิ่มนะครับ แต่ว่าเฮาขนไปกองไว้ในนานะครับ ในพื้นที่ที่เฮาสิปลูกข้าวนั่นละ เฮาเอาไปกองไว้ก่อนนะครับ กองไว้เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดนะครับ แล้วพอใกล้สิถึงฤดูกาล เพื่อที่สิหว่านข้าวน่ะ เพื่อที่สิไถนาฮุดอ่ะ เฮาก็สิไปย้ายฝุ่นนะครับ ย้ายออกเป็นจุดเป็นกองน้อยๆ ให้ทั่วพื้นที่ แล้วบัดนี้ตากแดดไว้จัก 3-4 มื้อนะครับ พอแห้งได้ที่แล้วเพิ่นก็สิมาไถกลบนะครับ ไถดิน ไถนาฮุดว่าซั่นเถาะ เพื่อที่สิกลบปุ๋ยคอกไว้นะครับ นี่คือบ่ได้เอาไปถิ่มนะครับ แล้วก็บ่ได้ขายนะครับ เอาไปใส่นาไว้นั่นล่ะพี่น้อง ย้ายออกเพื่อที่สิ ถ้าแม่นเฮาบ่ได้มีแผนการเพื่อที่สิย้ายคอกงัวเนี่ย เฮาก็ยังบ่ทันขนดอกตอนนี้ เอาไว้ขนตอนใกล้ๆ ไถนาฮุดนะครับ แต่นี่คือแผนการเฮาคือมีการสิย้ายคอกงัวนั่นนะ ก็เลยต้องขนออกไปไว้ก่อนนะครับ ออกไปกองไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ ก็มี FC บางคนว่าเป็นหยังคือบ่เอารถไถแล่นเข้ามาในคอกงัวแล้วก็ดันออกไปเลยเพิ่นว่า ก็คือถ้าแม่นมันเป็นกะนางานใหญ่นะครับพี่น้อง เอารถไถมาตักแล้วก็แล่นลงไปงานเดียวเนี่ย ดันลงไปงานเดียวมันก็ได้นะครับ แต่นี่คือมันมีหลายหลายงาน รถไถบ่สามารถที่สิใช้งานได้นะครับ บ่สามารถที่สิทำงานได้ คือแบบนี้นี่เฮาก็ขนใส่รถ แล้วรถก็แล่นไปงานใกล้ๆ พู้น แล้วก็ไปเทเป็นกอง เป็นกอง เป็นกอง ย้ายจนทั่วนานะครับ แบบนี้คือ มันเฮ็ดงานง่ายนะครับ แล้วก็มันเป็นหน้างานเป็นเนื้องานแบบนี้นะครับ นาเฮาเป็นแบบเป็นกันนาคันแทนะครับ งานบ่ได้งานใหญ่คือแถวภาคกลางนะพี่น้องแถวภาคกลางเพิ่นเอารถดันดันสะไปเทื่อเดียวก็จบนะครับ แต่นี่คือเฮาทำตามหน้างานนะครับ แล้วการขนเนี่ยจังซี่นี่ ไอ้ทุกหมู่บ้านหรือว่าทุกงานเนี่ย ราคาเดียวกันบ่ครับ
ครับ ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่ามาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสิราคาพิเศษนะครับพี่น้อง <laughs> บ่มีแฮงขุดเลยเพิ่นว่า
เบิดแฮงเลย
เบิดแฮงขุดเลยเพิ่นว่า พอแต่ได้ยินคำว่าราคาพิเศษเบิดแฮงขุดบักจกเลยว่าซั่น <laughs> คือนี่เป็นการขนนะครับ ขนในราคาเดียวนะครับพี่น้อง คือขนไปแล้วไปลงไว้เป็นกองเป็นกองนะครับ นี่คือราคาจะอยู่ที่ 6 แดงนะครับ ราคาอยู่ที่ 6 แดงนะพี่น้อง กับระยะทาง ถ้าแม่นขนไปไอ้บ้านแก้สิเท่าไหร่ ถ้าขนไปนาบ้านแก้สิจักบาทนี่
เป็นพันหมดแล้วครับ
<laughs>
นี่มันไกล
มันไกลด้วยตัวนั้น
ตามระยะทางนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าขนไปแล้วให้ย้ายให้พร้อม ให้สะให้พร้อม แบบสะใส่กันนาเลยนะ อันนั้นก็สิบวกเพิ่มมาอีก
ราคาหนึ่ง
บวกเพิ่มมาอีกนะครับ อีกราคาหนึ่งนะครับ นี่คือการทำงานของทางบ้านเฮานะครับ พี่น้อง ประมาณนี้ครับ เหมือนกันทุกงาน เหมือนกันทุกพื้นที่นะครับ ตามระยะทางนะครับ
ไกลๆ เนาะ
กะพี่น้องพิจารณาเบิ่งครับ นี่เฮ็ดงานมาฮอด ตอนนี้เพิ่นไปพักกินข้าว เพิ่นไปเห็นได้ยินเสียงพระตีกลองเพลครับ เพิ่นก็เลยพักกินข้าวนะครับ พักเพล <laughs> เพิ่นบ่ได้พักเที่ยงเด้ พระตีกลองเพลเพิ่นก็ไปเลยอาดหลานนะครับ
ก็คือครูบานะครับ
ไป เพิ่นว่าสิไปกินข้าวจี่นำพระเพิ่นนะ <laughs> ถึงมื้อบุญข้าวจี่พอดี เพื่อว่าข้าวจี่อยู่วัดเหลือเพิ่นนะ
ขึ้นมาแล้ว
ก็เลยไปพักพร้อมพระนะครับ แล้วก็มาลุยต่อนี่ นี่คือเที่ยวที่ 3 เลยพี่น้อง นี่คือเที่ยวที่ 3 นะครับ พี่น้องคิดเบิ่งติล่ะ ฮอดเที่ยงได้แล้วสามเที่ยว บาดนี้เมิดคอกนี่ก็ประมาณหกเที่ยวครับ พี่น้อง หกเที่ยวละ 6 แดง พุ้นติล่ะ ป๊าด เกือบสี่เท่า เฮ็ดงานสี่คนตกมื้อละพันเลยพี่น้อง เบิ่งติล่ะ บ่ธรรมดาเลยครับ เห็นจังซี่นี่ โอ้ย นั่งอยู่ในออฟฟิศก็บ่ได้เด้แนวนี้ นี่แหละครับพี่น้อง หน้างานแต่ละงานครับ สบายใจครับเพิ่นว่าเฮ็ดงานแบบนี้สบายใจเพิ่นว่า
เป็นแต่ละตัวน้ำ
บ่ต้องไปเบิ่งแบบเพิ่นว่า <laughs> หม่องใดซับง่ายซับหม่องหันละบักจกเพิ่นว่าบ่ต้องไปเบิ่งแบบ บ่ต้องไปเฮ็ดตามแบบนะครับ
หม่องใดซับยากไว้ออก
หม่องใดซับยากเอาไว้ก่อน ให้หมู่มาซับ
เป็นตรงนั้นนะครับ คือว่าล่ะ เปลี่ยนออกก็ได้
นี่คือการทำงานนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องคร่าวๆ คือฝุ่นเฮาก็เอาไปใส่นา เพื่อที่สิไถกลบไว้ให้เป็นปุ๋ยของข้าวนั่นแหละครับ พี่น้อง บ่ได้ขนหนีนะครับ บ่ได้ขนไปถิ่ม บ่ได้ขนไปไสนะครับ ขนไปสะไปย้ายไว้ในคันนานั่นแหละครับ แล้วก็ไอ้อัตราการว่าจ้างกันก็ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง ตามพื้นที่ ตามระยะทาง ตามหน้างานครับ ส่วนคอกสิย้ายมื้อใดกะ เดี๋ยวปู่เพิ่นก็สิมีทีมงานของเพิ่นอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นทีมงานชุดของปู่ที่เพิ่นไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดหยังนำกันนะครับ กะใช้เวลาในการรื้อก็ประมาณครึ่งมื้อ ใช้เวลาในการเฮ็ดก็ประมาณมื้อครึ่ง เบ็ดเสร็จแล้ว 2 มื้อน่าจะเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง ว่าสิเป็นมื้อใด เพิ่นก็น่าจะรื้อเร็วๆ นี่แหละครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าเอางัวมาผูกใส่มันก็สิขี้ใส่อีกคือเก่า แล้วเฮาก็สิไปหาซื้อปูนขาวนะครับ มาโห้ยบาดนี้ ซื้อปูนขาวมาโห้ยก่อนลงดินนะครับ แต่ว่าก็ยังลงบ่ทันได้ดอกครับพี่น้อง เนื่องจากว่าหัวหน้าช่างบ่ทันมาขนหัวเสาออกนะครับ ต้องท่าหัวหน้าช่างอีกคือเก่าครับพี่น้อง
เสานี่บ่
ยากหัวหน้าช่างอีกแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานคุณภาพครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง แดดดีครับมื้อนี้เพิ่นว่า ไคแน่แต่แบบนี้ล่ะ สู้แดดดีเพิ่นนะ <laughs> สวัสดีครับ